ปิงปองปลาน้อยกับแผนที่ใต้ทะเลหลากรูปทรง ใต้ท้องทะเลลึกที่เต็มไปด้วยปะการังสีสวย ปิงปองปลาน้อย ขี้สงสัยกำลังว่ายน้ำเล่น จู่ๆเธอก็เจอแผ่นกระดาษม้วนๆมันคือแผนที่สมบัติ บนแผนที่นั้นเต็มไปด้วยรูปทรงแปลกๆ ทั้งวงกลมสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยม ว้าว มันพาไปไหนนะ ปิงปองว่ายตามลูกศรบนแผนที่ทันที ทันใดนั้นปิงปองก็ว่ายเข้าไปในกองฟองอากาศขนาดใหญ่ ฟองอากาศพวกนี้กลมดิกเลย เหมือนลูกบอลที่ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำเป๊ะเลย นี่คือวงกลม ปิงปองว่ายต่อไปตามแผนที่จนมาถึงบ้านหลังหนึ่งที่มีประตูใหญ่ คุณเต่าทะเลกำลังมองดูอยู่ ปิงปองต้องว่ายเข้าไปตรงกลางประตูนั้น ประตูนี้มีสี่ด้านเท่ากันและเป็นมุมฉาก นี่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส เมื่อว่ายผ่านประตูสี่เหลี่ยมมาแล้ว ปิงปองก็เห็นภูเขาสีชมพูสูงใหญ่เบื้องหน้า มันมีปลายแหลมอยู่ด้านบนคุณปลาดาวกำลังโบกมืออยู่ข้างๆ ระวังนะ อย่าชนส่วนที่แหลม ปิงปองจึงว่ายอ้อมอย่างระมัดระวัง นี่คือสามเหลี่ยม ปิงปองว่ายอ้อมภูเขาสามเหลี่ยมมาได้ แต่จู่ๆคลื่นใต้น้ำก็มาแผนที่ในมือของ ปิงปอง หมุนติ้วๆจนปิงปอง เริ่มสับสน เอ๊ะ ทางไหนกันนะ ปิงปองรู้สึกใจเต้นเล็กน้อย แต่เธอก็หยุดหายใจเข้า ลึกๆ และมองแผนที่อีกครั้ง โชคดีที่บริเวณนั้นมีปลาหมึกชื่อมุกดา มุกดาว่ายผ่านมาปิงปองรีบขอความช่วยเหลือทันที คุณมุกดาคะ แผนที่หนูหมุนไปหมดแล้วค่ะ มุกดาใช้หนวดแตะไปที่รูปทรงต่างๆบนแผนที่ ดูสิปิงปองทางนี้ต้องไปที่วงกลมก่อนนะ มุกดาอธิบายว่า ถ้าอยากเปิดทางลับปิงปองต้องเรียงรูปทรงให้ถูกต้องตามลำดับ วงกอลอมอ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมปิงปองหยิบหิน รูปร่างต่างๆที่อยู่ใกล้ๆมาจัดเรียงตามที่แผนที่บอกอย่างตั้งใจ แกรก เมื่อปิงปองเรียงรูปทรงเสร็จเรียบร้อย ก็มีกล่องไม้ใบใหญ่โผล่ขึ้นมาจากพื้นทราย ปิงปองดีใจมาก เธอดันฝากล่องเปิดออกข้างในไม่ได้มีทองคำ แต่เป็นเปลือกหอยสวยงามที่เปล่งประกายระยิบระยับเต็มไปหมด ปิงปองว่ายกลับมาหาเพื่อนๆปลาน้อยของเธอ เธอมอบเปลือกหอยที่สวยที่สุดให้กับเพื่อนแต่ละตัว เพื่อนๆต่างดีใจและขอบคุณปิงปองอย่างมีความสุข การแบ่งปันทำให้ปิงปองรู้สึกดีใจยิ่งกว่าตอนเจอสมบัติเสียอีก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปิงปองก็จำรูปทรงต่างๆได้อย่างแม่นยำ ทุกครั้งที่เธอเห็นฟองอากาศ เธอนึกถึงวงกลม เห็นหน้าต่างเธอนึกถึงสี่เหลี่ยม และเห็นยอดภูเขา เธอนึกถึงสามเหลี่ยมปิงปอง พร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งต่อไปแล้ว